ค่ะคุณผู้ชมคะข้อมูลที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้นะคะเป็นข้อเท็จจริงที่ยืนยันด้วยหลักฐานภาพถ่ายและก็คำรับสารภาพของผู้ต้องหานะคะที่สำนักข่าวทีนิวส์ค่ะได้ไปเจาะลึกมาซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมนั้นเกิดความกระจ่างชัดถึงแผนสั่งการว่าแกนนำนปชนั้นมีส่วนร่วมในฐานะผู้บงการคนชุดดำจริงหรือไม่ นี่เป็นภาพรถตู้ค่ะคุณผู้ชมคะ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพรถตู้ส่งกำลังคนชุดดำเข้าไปปฏิบัติการในคืนวันที่ 10 เมษายน ปี 53 ที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิดเมื่อเวลา 20:10 น.ภาพที่เห็นยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะว่าถูกใช้ลำเลียงคนชุดดำเข้ามาในพื้นที่สี่แยกคอกวัว ซึ่งมีตราสัญลักษณ์ของกาดนปชอย่างชัดเจนค่ะ โดยหลังจากคนชุดดำเหล่านี้ปฏิบัติการโจมตีทหารและผู้ชุมนุมเสร็จสิ้นในช่วงเวลา 21:01 น.รถตู้คันดังกล่าวก็ขนชายชุดดำหลบหนีจากพื้นที่ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ดูโฉมหน้านะคะคนขับรถตู้คนนี้ให้ดีๆนะคะ ซึ่งถูกจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือนายธนเดชเอกอภิวัฒน์ค่ะเพราะว่าในเวลาต่อมานั้นเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 53 แม่ของนายธนเดชค่ะถึงแก่กรรมและก็ถูกนำศพนั้นไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนะคะแล้วก็ปรากฏว่า พบภาพนี้ค่ะพวงหรีดที่มีรายชื่อของแกนนำนปชและผู้สมัครสสของพรรคการเมืองหนึ่งในงานศพหลายคนเลยทีเดียวซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าแกนนำนปชเหล่านี้ไปมีความรู้จักถึงขนาดส่งพวงหรีดมาร่วมแสดงความเสียใจกับคนขับรถรับส่งคนชุดดำได้อย่างไร โดยเฉพาะนายจักรภพเพ็ญแขค่ะที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศที่เมื่อปีตั้งแต่ปี 2552 นะคะซึ่งก็ยังอุตส่าห์ส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจกันเลยทีเดียวก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาที่ต้องอยู่ในระดับลึกซึ้งแน่ๆค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างแกนนำนปชซึ่งณขณะนี้หลายคนเป็นผู้สมัครสสของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ถูกเฉลยชัดนะคะด้วยคำรับสารภาพของคนชุดดำที่ถูกจับกุมตัวถึงขนาดบอกได้ว่าใครเป็นผู้จ่ายเงินหรือให้การสนับสนุน มากันที่นายจักรชลัดหรือพลคงสุวรรณได้ยืนยันว่าเป็นกองกำลังของเสแดง โดยมีสจ.สำเริงประจำเรือ ซึ่งเป็นผู้จัดการหาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนมาสนับสนุนกองกำลังชุดดำทุกคนจะปฏิบัติการด้านอาวุธตามคำสั่งเสแดงโดยแกนนำนปชมีส่วนร่วมหรือรู้เห็นเป็นใจกับการใช้กองกำลังติดอาวุธเพราะแกนนำจะมาร่วมปรึกษาหารือกับเสแดงเป็นประจำ โดยมีนางกนกพรสิริพันนาภิรัตน์ผู้ใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรสนับสนุนการเงินหรือให้รางวัลกับผู้ก่อวินาศกรรมตามที่ต่างๆและเคยพาเสแดงไปพบกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ดูไบ ถัดมานายอัครพลขันธการก็ยืนยันว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนายวีรการมุสิกพงศ์และเข้าร่วมชุมนุมกับคนเสื้อแดงมาโดยตลอดมีการสะสมอาวุธกันหลายกลุ่มและเคยนำอาวุธปืนที่ยึดจากทหารมาเก็บซุกซ่อนไว้ที่เต็นท์ด้านหลังเวทีชุมนุมราชประสงค์ พร้อมกับรับสารภาพว่าในการชุมนุมครั้งนี้มีพันตำรวจโททักษิณสนับสนุนทางการเงิน ถัดมาค่ะนายเชษฐาหรือโต้งท้วมมณียืนยันว่า เป็นแนวร่วมคนเสื้อแดงทำหน้าที่หาข่าวให้เสแดงและกองกำลังชุดดำในสังกัดเสแดงเคยเข้าร่วมฝึกกับกลุ่มนักรบพระเจ้าตากที่สนามหลวง ส่วนนายอารีไกรนราทำหน้าที่ควบคุมกาดคนเสื้อแดงทั้งหมด ถัดมาที่นายสิริชัยแซ่เซียวกลุ่มนักรบพระองค์ดำทำหน้าที่เป็นกาดให้กับนายจตุพร เคยเห็นนายจรัญลอยพูนนายสุรชัยหรือหลังเทวรัตน์พกอาวุธปืนอาก้าเป็นประจำส่วนนายสมบัติมากทองเป็นหัวหน้ากองกำลังพระเจ้าตาก นายมนตรีดีน้ำจืดยืนยันว่าเมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 53 กองกำลังชุดดำจำนวน 3 คนใช้รถยนต์ Honda CRV สีบรอนทองบรรทุกอาวุธปืน M16 ยิงเฮลิคอปเตอร์ที่มุมตึกใกล้ทางลงท่าน้ำคลองมหานาคเก่า จนพันเอกมานะปริญญาสิริที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์บาดเจ็บสาหัส โดยกลุ่มคนเสื้อแดงที่อยู่ใกล้เคียงได้แสดงอาการปรบมือและโห่ร้องดีใจ จากคำรับสารภาพของคนชุดดำตัวจริงเสียงจริงนะคะจึงทำให้พอเก็บภาพโครงข่ายแล้วก็การสั่งการออกเป็น2ส่วนด้วยกันค่ะนั่นก็คือกาดนปช.และกองกำลังชุดดำค่ะ โดยหนึ่งนะคะส่วนของกองกำลังชุดดำซึ่งดูแลโดยเสแดงค่ะก็มีนางกนกพรสิริพันนาภิรัตน์ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษิณนะคะสนับสนุนการเงินหรือให้รางวัลกับผู้ก่อวินาศกรรมตามที่ต่างๆ 2. กาดนปช.ดูแลโดยนายอารีไกรนราซึ่งมีความใกล้ชิดกับนายจตุพร และด้วยเหตุนี้หรือไม่คะจึงเป็นที่มาของการขัดผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มคนชุดดำกับกลุ่มกาดนปช.ถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งเสแดงเคยพูดว่ามีการทะเลาะจนเกือบยิงกันมาแล้ว
มาจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมตอนหัวค่ำ เสแดงถูกยิงที่บริเวณใกล้ โรงพยาบาลจุฬา เรื่องเสแดงถูกยิง เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังจะต้องเป็นเรื่องสงสัย วันก่อนนายจตุพรกล่าวหาว่าฝ่ายผมยิง ผมก็บอกว่าผมสงสัยว่าฝ่ายคุณจตุพรนั่นแหละยิง ที่ผมสงสัยก็คือว่าผมเป็นผู้รักษากฎหมายผมต้องการให้บ้านเมืองสงบ ผมไม่มีเหตุผลที่ไปยิงเสแดง แต่ผมเห็นเสแดงออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าถูกยิงไม่กี่วัน บอกว่าเมื่อคืนก่อนเกือบจะยิงกันแล้วที่หน้าเวทีระหว่างพวกจตุพรพวกกริสมันกับพวกเขา แล้วเสแดงเป็นคนบอกครับว่าเขาได้ต่อสายตรงพูดกับทักษิณชินวัตร ทักษิณสั่งเข้ามาเลยว่าไอ้ถ้าพวกบนเวทีนี่ไม่สู้ให้มันกลับบ้านไปเอาพวกหัวรุนแรงขึ้นไปเป็นกรรมการนำการต่อสู้ใหม่
คุณผู้ชมคะไม่เฉพาะแค่แผนพาคนไปตายที่ถูกเฉลยแบบปวดเปลือกโดยคนชุดดำแล้วนะคะ ปฏิบัติการเผาห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบจัดจะจากฝีมือของคนชุดดำก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลค่ะที่เราได้ไปเจาะลึกออกมาได้โดยได้รายชื่อผู้ต้องหาคดีวางเพลิงห้างเซ็นทรัลเวิลด์ที่ถูกจับกุมได้ 4 คนค่ะ 1. นายสายชนแพรบัวอายุ 28 ปีเป็นผู้ต้องหาที่ 3 2. นายพินิจจันนรงค์อายุ 26 ปีเป็นผู้ต้องหาที่ 5ซึ่งผู้ต้องหาที่ 3 และที่ 4 นั้นไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้นะคะเพราะว่าเป็นเยาวชนอายุเพียง 17 ปีค่ะ นายสายชนแพรบัวผู้ต้องหาที่ 3 นั้นถูกจับกุมเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2553 ซึ่งต่อมารับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ร่วมเผาเซ็นทรัลเวิลด์ตามภาพหลักฐานในรูปซึ่งเป็นรูปภาพที่กลุ่มนปช.พยายามกล่าวอ้างมาโดยตลอดว่าเป็นการเผาของทหารซึ่งตอกย้ำกับการบิดเบือนของสื่อเครือข่ายคนเสื้อแดงที่มักจะนำเอาภาพภาพนี้ไปวิเคราะห์ว่าทหารเผาเซ็นทรัลเวิลด์ทั้งที่ข้อเท็จจริงเป็นภาพการเข้าตรวจค้นร้านค้าในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ของกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมปี 53 เวลาประมาณ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเนื่องจากได้รับรายงานว่ามีการซุกซ่อนอาวุธไว้จึงได้ประสานกับหัวหน้ารักษาความปลอดภัยของห้างเข้าทำการตรวจสอบ นอกจากนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกถึง 5 คนที่ปรากฏภาพหลักฐานชัดเจนว่าเป็นผู้ลงมือเผาซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวของเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็ตอกย้ำกับภาพหลักฐานการขโมยตู้เซฟออกจากร้านค้าในเซ็นทรัลเวิลด์ที่สามารถถ่ายได้โดยผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่ชื่อสตีฟ ทิตเนอร์ โดยในส่วนของผู้ต้องหาคดีปล้นทรัพย์นะคะก็ถูกจับกุมแล้ว 9 คนโดยมีอยู่ 2 คนค่ะที่ยังเป็นเยาวชนอายุเพียง 17 ปี และนี่ค่ะคือโฉมหน้าของรายชื่อทั้ง 9 คนนะคะที่ได้รับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลแบบเจาะลึกทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะก็ได้ใช้ความพยายามอย่างหนักนะคะในการที่จะไปเจาะลึกนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับทราบเป็นที่แรกค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราจึงหวังค่ะว่าหลักฐานที่ชี้ชัดเหล่านี้แหละค่ะจะทำให้คนไทยทั้ง 65 ล้านคนรู้ความจริงสักทีนะคะว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ชักจูงประเทศไปสู่หายนะค่ะ และนี่ก็เป็นเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน 2554 วันนี้นะคะ ดิฉันจิตดีศรีดี พร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก